ส่วนใครที่ชื่นชอบศิลปะการเต้นฟังตรงนี้เลยครับ เพราะว่ากำลังจะมีการจัดการแข่งขัน
ยังไง
เต้นมาตรฐานสากลครั้งใหญ่นะฮะเป็นการเฟ้นหานักเต้นไทยไปร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ
อืม ครับ
โดยสถาบัน CSTD ประเทศไทยเนี่ยเขาร่วมกันกับอีกหลายหน่วยงานจัดการแข่งขันเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับ กับงานนี้ฮะ CSTD Thailand Dance กลางปี 2022 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะฮะ ที่โรงละครอักษรา King Power เฟ้นหาสุดยอดนักเต้นเยาวชนระดับประเทศเลยฮะ ก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันเวทีระดับนานาชาติ Asia Pacific Dance Competition ครั้งที่ 23 ที่ประเทศสิงคโปร์ฟังเสียงเกี่ยวกับงานนี้กันหน่อยครับ
อืม
ศิลปะทุกแขนงก็เป็นศิลปะที่มีคุณค่านะครับ โดยเฉพาะเรื่องศิลปะการเต้น ก็เป็นศิลปะที่ใช้ท่วงทีร่างกายนะครับ ในการที่แสดงให้เห็นทักษะในการใช้ร่างกาย ใช้จินตนาการนะครับ เพื่อจะบ่งบอกเป็นการถ่ายทอดทางศิลปะอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากศิลปะการแข่งอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมก็มีความยินดีมากๆเลยครับที่จะต้องสนับสนุนงานเช่นนี้นะครับให้คงอยู่ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 9 แล้วนะครับที่แล้วก็ทราบว่าเดี๋ยวก็จะมีการคัดเลือกเด็กไปประกวดในเวทีใหญ่ขึ้น ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมก็จะสนับสนุนต่อไปนะครับ
อืม
เป็นงานใหญ่ที่ผู้ใหญ่นะฮะอย่างกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนด้วยนะครับ
ใช่นะ